ครับ ผมชัชวาลนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เรามาที่เมืองพุทธคยา มีโรงแรมที่ชื่อว่าสิทธัตถะโฮเทลนะ วิหาร นะ เดินไปเรื่อยๆ มีโรงแรมชื่อสิทธัตถะด้วยนะครับ ครับ ผ่านไปเรื่อย มีป้ายบอกด้วยโฮเทลสิทธัตถะวิหาร นะครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่ชาวพุทธ ทุกคนจะต้องมาเพราะว่าเป็นสถานที่ ที่พระเจ้าทรงตรัสรู้นะครับ มีต้นโพต้นใหญ่นะฮะ เราขออนุญาตเดินเลี้ยวซ้ายหน่อยครับ มายามายานะ ครับ อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะมั้งครับ
พักพักแล้วท่านจะดู
ครับ
เดี๋ยวเช้านี้ท่านเขาไม่รอท่านนะ
ฐานโหเหลือเฟือ
กลับก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับก่อน
เออท่านกลับไปก่อนแล้วงั้น <laughs> ได้ เขาก็บอกแล้วแปดโมงเก้าโมงก็ออก ออกกลับไปก็กินข้าวอย่างเดียว ครับ คล้ายๆกับเป็นสวนสาธารณะ นะครับ มี คนอินเดียมากหน้าหลายตานะครับ มาเดินเล่นมาอะไร ผมขออนุญาตเดินแผนกล้องไปนิดเดียวฮะ ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่คล้ายๆกับเป็นสวนสาธารณะ แล้วมีเด็ก มาเล่นกัน บางคนก็เอาไม้แบตมาตี สังเกตว่าเด็กอินเดียเนี่ยชอบเล่น คริกเก็ต How are you? What is your name?
My name, my name is
Oh, very good, very good. นี่อ่า can you play? Can you play? เนี่ย Play, can you play? อ่าเรามาดูเด็กตี แบตกันอ่ะตี Can you play? Show for me. อ่า อ่า show show for me. อ่ะตี เด็กสองคนนี้กำลังตีแบตกันอยู่นะครับ ปับ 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 น่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา อ่าอ่า Can you play? Can you play? <coughs> ปับ
ฮะครับนั่นก็วัดนะเนี่ยครับ
Very good, very good.
นั่นก็วัดนะ
ตะกวัดใช่ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำ เป็นเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ เวลาทานน้ำน่าจะเอาน้ำจากบ่อนี้ไปทาน มี คนหลายคนนะมา เที่ยวเล่นกัน อย่างคนนี้กำลังจะออกกำลังกายอยู่ ผมแพนกล้องให้เห็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับที่ชาวคยาใช้ทานน้ำกัน ผมรายงานจากคยาพุทธคยาอินเดีย สวัสดีครับ